แนะนำกันอย่างนี้ ดูพระศกจุดต้องดูแบบนี้นะครับ พระศกจุดต้องดูแบบนี้นะฮะ ดูหน้าองค์ที่หนึ่งองค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งนะเห็นไหมดูหน้าไหม สวยๆนะสวยๆนะเห็นไหม ดูหน้าก่อนนะไกลๆก่อนนะเอาไกลๆก่อนนะดูหน้านะ เห็นไหมดูหน้านะ ชัดไหมชัดไหม ชัดไหม ผมจะให้ดูไกลๆแล้วพันนี้มาดูใกล้ๆดีกว่านี่ ดูหน้านะดูหน้าก่อนนะนี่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  นี่ดูเม็ดพระศกดูเม็ดพระศก เห็นไหม องค์ที่หนึ่งหน้าสวยไหมหน้าสวยไหมองค์ที่หนึ่ง สวยนะ องค์ที่สองโอ้โหนี่ดิดูดิดูหน้าดูหน้า พระศกจุด เห็นไหม องค์ที่สาม